โอเคพร้อมเตรียมตัว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
5 สิงหาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 11.07 อยู่ที่ 1229.40 ครับตัวนี้ก็แกว่ง sideway นะครับ ก็ตามภูมิภาคนะ volume กระจุกอยู่ที่หุ้นไทยที่ซึ่งกลับมาเทรดวันแรกนะ ก็ไม่มีอะไรครับ มูลค่าการซื้อขายยังลังเลนะครับ 25,000 ล้านบาทนี้นะครับ แล้วก็ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ แนวรับ 1215 ครับ ไม่หลุด 1,200 นะ ต้านจะเป็น 1230 ครับ พักในฐานของขาขึ้นนะครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 ครับ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะซังโกะอ่ะ
ซังโกะ ราคา 87 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
เสียงหนูเบาไปนะ ซังโกะนี่เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะว่าบอกเลยแล้วก็ ค่อนข้างซิ่งแล้วก็ตอนนี้ยกตัวขึ้นมาก็เลยดูน่าสนใจแต่ไม่มี banker เข้านะ ครับ volume ก็เบาๆครับแนวรับสายกราฟจะเป็น 82 สตางค์ครับต้านจะเป็น 96 สตางค์ Time Frame 15 นาทีปิดสวยด้วยนะครับสำหรับซังโกะครับ พูดเลยลูก
ซังโกะเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ครับดูทรงก็มีสัญญาณนะสำหรับซังโกะนะ พอแตะถูกป่ะเนี่ย ซูมเข้าไปดูสาย EMA ครับ เปิดที่ 81 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ 92 แล้วก็ลงมาปิดที่ 87 ครับ ตอนนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเขาดันตัว break EMA 89 แล้วนะครับที่ 89 สตางค์ แล้วก็ไปลุ้น break EMA 200 ครับ 1 บาท 1 สตางค์ ก็คือดันตัวขึ้นไป 92 แล้วก็หล่นลงมาพักนะครับ นี่ก็เลยดูน่าสนใจครับว่าจะเบรกต้านได้ไหมต้องไปดู volume ด้วย RSI 62.54 ครับ volume ซื้อเข้า 2 ล้าน ขายออก 2 ล้าน ATC 200,000 ครับ
แนวรับ 81 สตางค์ แนวต้าน 93 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาทค่ะ
Time Frame Week NVDR ไม่สวยครับสำหรับซังโกะต้องรอเขาเรียกว่าอะไร ต้องรอเด้งอีกรอบหนึ่งเพื่อเรียกเมานิดนึงนะครับสำหรับซังโกะ ตัวต่อไปตัวที่ 2 ครับ CHG
CHG ราคา 1 บาท 77 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
มีเสียงดังกว่านี้นิดนึงนะ แนวรับจะเป็น 1 บาทสายกราฟนะครับ1บาท67 67 68 นะครับ ประมาณนี้ต้านจะเป็นไส้นี้ครับ1บาท79ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นที่1บาท85 สตางค์ Time Frame Day สวยครับ ดันตัวแล้วมี volume เข้านะ ตรงนี้นะครับ volume เข้า รอจังหวะแนวรับครับสำหรับ CHG ครับ
CHG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
อันนี้ก็คือเบรกต้านเดิมที่1บาท75ขึ้นไปแล้วก็เลยน่าสนใจแต่ดูรวมๆแล้ว volume ยังไม่สวยนะ ตัวพ่อ volume ยังไม่สวย สำหรับ CHG ครับ เดี๋ยวดูใน eFin เนาะ ได้ไหม พอพิมพ์ถูกไหม โอเค อ๋อเขา break EMA 89เขาเลยดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เปิดที่1บาท70ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท78ลงมาปิดที่1บาท77สตางค์จุดที่เขาเบรกที่น่าสนใจนะครับเขา break EMA 89ครับ1บาท74สตางค์ ปัจจุบันอยู่ที่1บาท77เนาะ EMA 200จะเป็น2บาท1สตางค์ครับ RSI 61.80 volume ซื้อเข้า9ล้านขายออก5ล้าน ATC 700,000ครับสำหรับ CHG
แนวรับ 1 บาท 71 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 83 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 89 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ True
ทรู ราคา 10 บาท 80 สตางค์ บวก 50 สตางค์ค่ะ
แนวรับน่าจะเป็น10บาท10สตางค์นะครับซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของ2ครั้งที่หล่นลงมาแล้วเด้งกลับนะครับก็คือ10บาท10สตางค์ เป็นจุดต่ำสุดของวันที่23มิถุนาแล้วก็วันที่30กรกฎาคมครับขึ้นมานี้ก็รอลุ้น rebound ครับ แนวรับ10บาท10สตางค์เนาะต้านจะเป็นเส้นแดงตรงนี้11บาท10สตางค์แล้วก็ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น11บาท50ครับซึ่งเป็นจุด rebound เรียกว่าเป็นจุด rebound ก็คือเขาจะเลี้ยวกลับ ชัวร์ๆนะครับสำหรับ True มีข่าวออกหุ้นกู้ด้วยนะ Time Frame 15 ครับปิดสวยครับมี volume เก็บสำหรับ True Time Frame 15 นาที
ทรู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
ก็คือเป็นบริษัทเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ True นะครับที่เขารวม กับ DTAC เปิดที่10บาท40ขึ้นไปสูงสุดที่10บาท80แล้วก็ปิดโดดด้วยนะครับ EMA สำคัญคือ10บาท4 11บาท40ครับ EMA 89ต้านสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ EMA 200 จะเป็น 11 บาท 18 สตางค์ RSI 46.81 ครับ ยังเป็นโซนล่างนะครับ volume ซื้อเข้า 66 ล้าน ขายออก 39 ล้าน ATC 13 ล้านด้วยครับ
แนวรับ 10 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 11 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 11 บาท 80 สตางค์ค่ะ
สายรันใครไม่เก็บจังหวะนี้ ก็จะเสียใจด้วยนะครับสำหรับ True แต่ต้องไปดูว่าหุ้นกู้เขาเป็นยังไงครับเขาออกข่าวหุ้นกู้ไหมเขามีข่าวด้วยนะครับ มีข่าวครับ True มีข่าวนะครับ รับใบอนุญาตคลื่น 5G คลื่น 5G ครับ แต่นี้ก็คือ 2,300 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ครับ ข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของ True ตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant ครับ มีสัญญาณติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ Hydro Warrant ไหนเนี้ย Hydro Warrant 2 ครับ
ไฮโดรวอร์แรนท์ 2 ราคา 13 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ หุ้น Hydro ทั้งหุ้นสามัญแล้วก็หุ้น warrant นะครับแนวรับจะเป็น 10 สตางค์ครับสำหรับสายกราฟ ด้านจะเป็นตรงนี้ครับ 19 สตางค์ Time Frame 15 นาทีไม่สวยครับ มีสัญญาณเท่านั้นนะครับ บอกเลย Hydro ครับ
ไฮโดร วอร์แรนท์ 2 เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมดอายุวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2027 ค่ะ
2027 ก็คืออีก 2 ปี ใช่ไหม โอเค เปิดที่ 12 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 14 ลงมาปิดที่ 13 สตางค์ตอนนี้ก็ break EMA 89 แล้วก็ EMA 200 เรียบร้อยนะครับ EMA 89 จะเป็น 12 สตางค์ตอนนี้ยืนอยู่ที่ 13 สตางค์ก็เลยดูน่าสนใจเนาะว่าจะยกตัวไหมนะครับ volume ซื้อเข้า 200,000 ขายออก 100,000 ATC 1,800 ครับสำหรับ Hydro Warrant 2 ครับ
แนวรับ 11 สตางค์ แนวต้าน 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 17 สตางค์ค่ะ
หมดหุ้นหมดข่าวครับ แล้วก็มีข่าวหุ้นที่จะหลุด cash balance ในวันพรุ่งนี้หนึ่งตัวก็คือ DV8 โคดซิ่งสำหรับ DV8 นะครับ ทั้งหุ้นสามัญแล้วก็หุ้น warrant ครับ หมดหุ้นหมดข่าวเนาะหุ้นสิ่งดีไทยโชคดีวันอังคารครับ สวัสดีคลิปดีครับ
สวัสดีค่ะ